ได้ครับ เรามาในโซนการเพาะพันธุ์เอเลี่ยนนะครับ เรากำลังเพาะพันธุ์
แต่เจอนี่ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเพาะพันธุ์เอเลี่ยนเหรอเฮ้ยมันเป็นกระจกนะเนี่ยมันแค่
ห้องน้ำอยู่ไหน
มันมีแค่
ห้องน้ำอยู่ไหน
เหมือนนะครับเหมือนเนาะ
เหมือนมึงเป็นตัวที่เขาทดลอง
ยัง
เหมือนเอ็กเอ็กเหมือนแบบตัวที่เขาทดลองในหลอดทดลองแล้วหลุดออกมา
โซนนี้เป็นโซนที่ นะครับเห็นชัดๆเลยว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันมันสามารถสะท้อนแสงกับแสงที่ส่องได้นะครับซึ่งถ้าใครรู้จักแมงกะพรุนเนี่ย
แมงกะพรุนภาษาอังกฤษว่า
แมงกะพรุน
ไม่ใช่
jellyfish
เจน
jellyfish นะครับถ้าใครอยากเห็นปลาพรุนตัวเป็นๆนะครับก็ไปสั่งเย็นตาโฟกิน
โอเค
ผมก็จะใส่แมงกะพรุนมาให้
ใส่เลือดเยอะ
แล้วก็เห็นแมงกะพรุนเป็นยังไงผมเด็ก
ๆแหมรักเด็กรักเด็กรักเด็ก
สังเกตครับจะมีกล้าง มันจะมีสมองลำไส้ผิวพรรณทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
อยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงอยู่ในอยู่ในเหลืองๆเลยเหลืองๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่อยากศึกษาพันธุ์สัตว์น้ำนะครับพวกจระเข้ไอ้ด่างเกยชัยเนี่ยก็มาที่นี่
ไอ้ไอ้นั่นคืออะไรวะไอ้อย่างเดียว
ด่างเกยชัยรู้จักไหม ตัวนี้ก่อน อย่างตู้นี้ก็เป็นตู้ที่แมงกะพรุนใส
เสีย
แมงกะพรุนใสมากเฮ้ย
ฮะ
ดีมาก เนี่ยเดี๋ยวออกอีกโซนนึงก็จะเป็นโซนที่เป็นเป็นโซนผักบุ้งกับเลือด
เฮ้ยเหมือนลิบลี่เลย
อ๋อเรื่องเราเข้ามานี้เราออกมาอย่างนี้อ่านี่จะโซนออกแล้ว แล้วโซนออกแล้วไปโซนหนึ่งแล้วเจอกัน part สาม